สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภะคะวตาธัมโม
พร้อม ตามระเบียบพัก
เรียนผู้กำกับที่เคารพทุกท่าน พี่น้องลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ที่รักทุกคนครับ วันนี้ วันที่สอง ของการร่วมกิจกรรม
การเดิน
ขอให้เรา มีระเบียบวินัยมีความตั้งใจ รู้จักสังเกต ผู้กำกับก็ ไม่เห็นคุยกันเห็นไหม เราก็ต้องฟัง ฝากให้ พวกเราได้คิด เป็นตัวอย่างให้ น้องๆให้พ่อแม่ได้ชื่นชมว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราจัดให้พวกเรามีระบบระเบียบวินัยมีความอดทน มีความซื่อสัตย์ มีความสามัคคี
ปรบมือสองชุด เก่งมาก อ้าวดูพี่น้องลูกเสือเนี่ยนะดีแต่ละนายแล้วก็มีหน้าตา สู้ไม่สู้ ไปเลยทำเลย ชาตรีเยาวเรศเอามือลง โอ้เมนโทษที อภิวา ธัมโมเมนาโถ อัญชลีวันทาอภิวา สังโฆเมนาโถ สวดมนต์สั้นพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
เรียงเลยครับคนละไหเลย
คนละไหไปเลือกเอาไหเลย
เอาดูตัวเองว่าไหอะไร
เอาแต่มือมา หันหน้าไปทางโน้น
ดูว่าไหอะไรครับดูเลยไหอะไร
ไหเดียวคนละไหคนละไหถือไว้ถือไว้
ให้ให้ดู ให้ทายว่าอะไร
มันอะไรอยู่ข้างในจะถาม
อะไรก็ตัวยังอ่ะรู้แล้วค่ะ อะไรวะขายาวว่ารู้ขันตัวหนูยังรู้ตัว
นั่งก่อนหน้าไห
แต่ไม่รู้เสียลงไป เอา อะไรยัง
ยังมาดิ
ยัง
ไปครับไหม
เอ๊ะไอ้คู่ขา ขายาที่ไร หนูไม่กล้ามีเลยอ๋อหนูว่าอยากหนู มันไม่ตัวหรอกค่ะ
เลยครับไปเลยเร็วเร็ว
เร็วเลือกเอาไหมาไหไหน
เร็วครับเร็วเร็วล้วงมาเร็ว
หน้าไปโน่น หน้าไป
อุ้ย
อะไรวะ จับจับคำคำดู จับถึงตัวหรอครับ
อ่ะเร็วเร็วพอ มานั่งมานั่ง
ไปไปไหนนี่ หันหน้านู่นหันหน้าไปทางโน้นเด็ก คู่ขาน้องน่ารักอ่ะ เอามาเร็วเร็วลงเลย พอหรือยัง ลง
ใครมีปากกานี่ปากกามีไหม มีมีปากกา
หมวดต้อง วิทยาวุฒิ ห้องหนึ่งทับหนึ่งกับห้องหนึ่งทับสี่ขอขอบคุณครับ มือลง ขวาหันหน้าเดิน
ออกมา เอาแขนมาสิเอาแขนมา
หน้าไปด้านโน้น ให้แป๊บเดียวนะ
หันหน้าไปหุ่น
ล้วงคนละให้ได้สลับกัน
โอ้ดูแลเลยครับคุณคะดูแล
รู้แล้วไปนั่งรอพร้อมให้แป๊บเดียวนะให้พอรู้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 ปุ๊บเอามือออกแล้ว
ไป ไปให้เวลาแค่นี้
รู้เลย
หันหน้าไปนู่นเอาแต่มือมา
กูเอาให้ยีกันได้วะ
หันหน้าไปพูด มา หันหน้านี้
โอ๊ย โอ๊ยกูกระไดเนาะ
พอแล้วพอแล้วลงไป
ใครล้วงแล้วนั่งลงครับใครล้วงแล้วนั่งลง ใครล้วงแล้วนั่งลง นั่งลง
ถ้าหนาวไปทางนี้
หันหน้าไปนู่นเอา
โอ๊ยผ่านมาคนเลย
หันไปนู่นเอามาจะได้แขนมา
ไปทางโน้น
นั่งลง
ยังวะเอาไก่ยังป้า
เอากล้วยเอากล้วย
ลุกขึ้นมาได้ไหม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับก่อนกูครับ เอา
ล้วงแล้วนั่งลง
ไม่รู้อะไรเลย
นั่งลงนั่งลงต้องคุย
นั่งให้ตรงไหตัวเอง เราล้วงไหอะไรนั่งให้ตรง
ไปจบแล้ว
เช็คเอาไปเช็ค
หันหน้าออกไปจาก
เอาเดี๋ยวก่อนมาเป็นห้องสิทำไมมาไม่เป็นห้องห้องไหนห้องห้าห้องสองห้อง
เอามา
เอาที่เหลือนั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงครับนั่งลง
โอเคไป ไปไปนั่งนึก
ล้วงแล้วนั่งลงไม่ได้เข้าไปไหน
นั่งหน้าคุณสุรศักดิ์ไปคนที่ตกแล้วไปหาคุณสุรศักดิ์มาดิ
เอา หันหน้านี้ เอาแขนมาล้วง มา เอาแขนมา
เอา
มาหันหน้า
หน้าไปทางโน้น
ล้วงข้างหลัง
เอาแขนยื่นแขนมา
ไปเข้าไห
เอายื่นแขนมา
แขนมายืดแขนมา
ยื่นแขนมา
เอาเร็วๆ
ยื่นแขนมา
เอาไม่จับมันจะลงไหนเอามาลูก
ยื่นแขนมา
เจอ เขายังไม่ลงเลย เขายังไม่ลงเลย
ลูกมันเจอสีเรื่องอะไร
เอาเอามาลงก่อน เอาลงยังไม่ถึงเลย อ่ะดูดูดี เจอหรือยัง
ไปหาคุณสุรศักดิ์มานี่รู้แล้วไปหาคุณสุรศักดิ์
ไม่ไม่
สมุด
มามามา
หาให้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 มัน
หน้านี้จะให้เอาแต่แขนมา เอามือมา
ตัว
เอายังไม่ ผู้ชาย
ครับผมยานนะ
โอ้
จะตัวยังดอกเบ้ มันงูบ่ครับ ยังวะ มันดีกัดมันดีกัด กลัวแล้ว โอ้ยกัดได้เนี่ยพูดแล้วครับโอ้ย
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เอาดิไปเรียนตามไหนนะ กลัวดิพี่สี หน้านี้หันหน้าไปทางอื่น เอาแต่แขนมาหันหน้านี้ เอายังไม่ถึงเลย
คืออะไร
ไปไปนู่น
ญาตินะครับตกจริงป่ะครับ
ตกลง
ลงไหมรอก่อนนี่มึง
ยังครับพี่
ขอบคุณครับ
รู้จับมั้ง
มันมีไรกว่ากัน
ไปยังครับ
มีอย่างเดียวเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณเดชครับ
มาเร็ว
ห้ามเลยโต๊ะห้ามเลยโต๊ะ
อะไร
ไม่กินอย่างมา
อันนี้อะไรมีน้ำ
เขาดึงหลอดออกมา
เออมันมีอีปูดองอยู่
บ่ได้กินบ่ได้กิน
อันเดียวกันไม่ค่ะ ลบยัง
อันนี้คือถังว่ะ
เออหอมหอมหอมทุกอัน
อันนี้
หอมทุกอัน ไปดมแล้วไปต่อแถวไปต่อแถว เดี๋ยวให้ชิม
กินขี่ปลาพูดมากินขี่ลูกค่ะดม
จำไว้นะครับ เดี๋ยวให้เลือกดูด คนละอัน ให้เลือกดูดคนละอัน เลือกเอา
อันเดียวเลยนะครู
อันเดียว
ครูไม่คิดปองร้ายนักเรียนหรอกค่ะว่าแล้วดูเลยอันนี้นะ
หลอดใช้ด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวให้เลือกเอง
โอ้ยมันเป็นมันเป็นนานแล้ว
มามาตัดเครื่อง
อ๋อใช้ด้วยกันอันเดียว เลือกเอา
ตัดเครื่อง
เรียนเร็ว
ผู้หญิงอีกอันนึงผู้หญิงก็ใช้ด้วยกันอันนึง
ห้ามลีลาเร็วหนึ่ง สองสาม
เร็วเร็วเลือกเอา
เปลี่ยนฟ้องแม่ง
ห้ามบอกย่าเด็ดขาด
เงียบไว้นะคะ ไม่ต้องบอกเพื่อน
ไปดังนั้นไปตั้งแถวรอไปตั้งแถวรอ
อร่อยเดียว
เร็วเร็ว เร็ว
เดี๋ยวหน้าไม่จำ
เสร็จแล้วตั้งแถวรอนะครับ
ห้ามบอกเพื่อนนะ
ไปอีกได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เป็นสไตล์เนาะแคปเนาะกินประเด็น
เงียบ
เขาลองยี่เฮ็ดร้อน พยายามต้องอย่าตามมูนะ เชื่อเพื่อนไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ
เลือกเลยเลือกเลยเออ อร่อยเชื่อครู
ครูชิมมาหมดแล้ว อร่อยขึ้นอร่อย ไม่อยากกินละ ไม่เร็ว รอรู้ บอตอ ยิง ยิงว่ะ อร่อยไหม
เอาเปลี่ยนเร็ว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 ด่วนด่วน
เสียงก่อน
ทำไมเนี่ยก็ได้ เออ เดี๋ยวเจอว่าแสบอ่ะ
กินกล่องเลยได้ปะ
กินได้ไหม
เฮ้ยกูต้องมาดูตัวอิรากีบ่
นี่กูต้องซิมน้ำอันนี้นี่อยู่ข้างก้นนี่น้ำอันนี้ น้ำกดน้ำกดหลายๆบัดนี้ซิมเบิ้งแห้ง
ทำไมเนี่ยจะป้าไป
ไปได้ไงยังไม่ได้ปล่อยเลยไปตั้งแถวรอ
ไปรีเอ็น เฟ่ กูสุดท้ายเฟ่กูต่อมึงได้ไหม
เร็วเร็ว
เร็ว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 อย่าลีลา
เฟรี่กูต่อมึงก็ได้
ไปเร็วเร็วเอาเลย
มินมินอร่อยกูว่าเดี๋ยวบ่าวเอาน้ำคู่
หลอกตัวเองก็ได้นั่น
ไปดูแค่บาท
ประเด็กประเด็กแป้ง
แป๊บแบบตอบมาเดียวกันนี่ นี่นี่นี่เบไปดู
เปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนเพื่อน
เขาออกถอ
แป้งอร่อยป่ะ กูรู้ก็มาดูดถือกว่าที่นี่กินอันนี้ด้วย
มันก็เป็นสีม่วงวะแก้ว
ยกยกเฮ็ดนาตายท่าน
ยกยังยก เก็บซ่องอีโยกเก็บซ่อง
เก็บทรงไว้เก็บทรงไว้
ใส่แว่น ใส่แว่นเก็บซ่อง
พูด
เสียไปเลยนะ รู้จะทำท่าดู ทำท่าดู โอ้ย
สร้างภาพ
มันสิพูดจะพูดแล้วบัดนี้กูค่ะ
ก็เห็นอย่างเลย
อร่อยใส่มันดำ
ให้ดูแม่ไห
เป็นแก้วม่วงเลย
ขาเอี่ยมมันเพิ่งแข็งอะ
ทำทำหน้าหน่อยทำหน้าทำหน้า
ผู้ขายอร่อย
อีปูนี้
เปียกเหล่าขาวเลยล่ะ
เอาขาวไปหมดเลย
ฟังนะครับฐานนี้ฐาน ดูดม ชิมนะครับดูดมดู เดี๋ยวคุณจะให้เราเข้าแถวเป็นแถวตอนนะครับแถวตอนเรียงหนึ่งนะสองห้องนะครับ ลูกเสือหนึ่งเนี่ยนะ
ล้างมือพูด
โน่นอ้อมหลังเพื่อนนู่น
ดมในใจดมในใจ
เอาเก็บไว้ในใจ
ไว้ในใจแล้วก็มานั่งที่เดิมครับ
ไร
ไม่ดังบ่ดี
เออ
เป็นโควิดหรือเปล่า เช็คด้วยเนี่ย ไม่ได้กินไม่ได้รับรสเนี่ย เป็นโควิดแล้ว
เก็บไว้ในใจนะครับ เก็บไว้ในใจดมแล้วเก็บไว้ในใจ ไม่ต้องแสดงอาการไม่ต้องโกเอง
เขาให้ดมไม่ได้ให้ส่อง
เออ ส่องดูได้ส่องดูได้ส่องดู
ผู้ชายเตรียมตัวลุกขึ้น
ดูแล้วก็ดม
เร็ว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 ทำเวลาหน่อยเร็ว
เร็วนะ เอาเข้าไป
ทอดหมู
มันมีรูอยู่
ไม่ได้หยอดอะไร นี่ไงนี่ไงน้ำนี่แหละ
ก็ไม่ได้เท่าไหร่
แต่ผมก็ไม่รู้เลยว่าเต็มปอด
อย่าแกล้งเพื่อนขนาดนั้น
สามารถซื้อได้นะคะ แต่ที่สำคัญเมื่อเรากินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขยะอย่าทิ้งลงตรงนี้ เมื่อเช้าผู้อำนวยการพูดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าฉะนั้นเราจะได้จ่ายเงินด้วยกันนะลูกนะ ต้องช่วยกันนะคะ ขยะห้ามทิ้งลงตรงนี้นะคะ
งัวน้อยมาเหรอ
นะคะ ให้เก็บ ถือไปด้วยอ่าหรือบางคนถ้ามันเป็นน้ำก็อาจจะทิ้งตรงขยะที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะ โอเคอ้าวแยกไปได้ค่ะไป
สิบบาทรวยรวย ตีก็ใส่กระตีก่อนนะ อันยาตอนฉันกัน
เพิ่มเกียรตินะครับพวก
ดูหน้าก่อนดูหน้าโอ้สามทับหนึ่งสามทับหนึ่ง
วันยาวุฒ ลูกเสือและเนตรนารีมหนึ่งทับห้าและมหนึ่งทับหกพร้อมจะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ มือลง
โอเคไหนสมุดเอามาก่อน สมุดไอ้ที่
ได้ครับเพื่อนนะครับ ให้เรียกชื่อเล่นเพื่อนก็ได้ตะโกนบอกว่าให้ไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะหมุนทั้งหมดสิบรอบนะ หมุนครับ เอาหรือยังนับสิบนะนับสิบพร้อมกันหนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะไปไป ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวหันกลับไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ของเราอันนี้ไม่ใช่ของเรากลับไปกลับไปก่อนกลับไปกลับไป ห้องลูกเสือห้องหนึ่งทับหนึ่งกับหนึ่งทับสี่ขอขอบคุณครับ คุณลุง ฟังครูเขาก่อนครับ
อ่าทีนี้ฐานนี้เราจะมีสัญลักษณ์ให้นักเรียนนะคะ แต่กติกาคือห้ามอ่านออกเสียง ให้ใช้การจำเอาเท่านั้น พร้อมที่จะดูสัญลักษณ์หรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ใครอ่านออกเสียงจะยึดสัญลักษณ์นะคะ อ้าวไปเดินทางปลอดภัยค่ะ